นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กาเลดะดันติสปัญญาวะดันโยวีจมัจฉราติ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะ อัตถุสาทายสัมเตหิสกจัง ธัมโมโสตัมโบ ติ การฟังธรรม ต้องมีหลักประการสามสามอย่าง ตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ แล้วตั้งใจปฏิบัติ ถึงจะได้ผล ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้รับประทานวิสัชนา ใน กฐินทานานิ สังสกถา พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี โดยอนุรูป แก่กุศลบุญศรีการทานในกิจ ที่ญาติสนิท มิตรสหายทั้งหลาย ผู้มีเจตนา เป็นกามาวาจรกุศล ผลกวายในกองการกุศล มีการบริจาคทาน รักษาศีล เจริญเมตตา ภาวนา สดับ รับฟังพระสัทธรรมเทศนาเป็นต้น เพื่อจะได้รู้บาปบุญคุณโทษ ทางผลประโยชน์ ในชั่วนี้และชั่วหน้า จึงตั้งตนไว้เป็นอัตตะ สัมมาปฏิทิ ทั้งเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ อันเป็นปฐมโกฏฐานส่วนกุศลพร้อมด้วยปัญญาของตน สำเร็จด้วยศรัทธา ปสาทะ ความเชื่อ ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ก็จะได้ชื่อว่าหว่านพืชของตน ลงไว้ในบุญเขต อันเป็นเหตุให้ได้รับไตรสมบัติสามประการ ในสัมปรภพเบื้องหน้า ดุจบุคคลผู้หว่านข้าวกล้าลงในเนื้อนาอันดี ย่อมได้รับผล งอกงามเต็มที่ฉะนั้น และแล้ว มาระลึกตึกตองรำพึงพิจารณาเห็นว่า ไม่มีบุญอันใดเลย ที่จะมาเปรียบปานปูนด้วยบุญของการทอดกฐิน เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วใจ <coughs> ก็อุตส่าห์ไปหาผ้ามาทำเป็นองค์กฐิน แล้วน้อมนำมาถวาย พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งจำพรรษาการ ตลอดไตรมาส ที่วัดป่าฐานะสโมแห่งนี้ โดยเปล่งวจีเพศ เป็นมคตภาษาว่า อิมัง พันเต สัปปรวารังกตินะดุสัง สังคันจะ โอโนทยามะดังนี้เป็นต้น <coughs> ความว่าข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้ากฐินจีวร กับทั้งเครื่องบริขารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระภิกษุสงฆ์ดังนี้ นับว่าเป็นผู้อนุเคราะห์ แก่พระภิกษุสงฆ์ ให้ได้ ทำกฐินนัตถรกิจโดยสะดวก และอีกอย่างหนึ่ง ท่านทั้งหลาย ได้มาบำเพ็ญ <coughs> ทานอันเลิศ กว่าทานสามัญทั้งปวง เพราะว่ากฐินทานนี้ แม้ ถึงบุคคลมีศรัทธาจะถวายได้ ก็แต่ในสมัยที่เป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาตเท่านั้น คือตั้งแต่ วันปวารณาพรรษาแล้วเป็นต้นไป จนถึงวันปุรณมีเพ็ญเดือนสิบสองเท่านั้น เมื่อพ้นจากกำหนดนั้นแล้ว จะได้เป็นผ้ากฐินก็หาไม่ได้ ไม่เหมือนกับทานสามัญอื่นทั่วไป มีศรัทธาเกิดขึ้น ในขณะใดก็บำเพ็ญได้ ในขณะนั้น โดยไม่ต้องเลือกการ เลือกสมัย ก็แรกฐินทานที่ท่านทั้งหลาย ได้มาบำเพ็ญที่วัดป่าฐานะสโมแห่งนี้ ก็จัดเป็นบุญนิธิขุมทรัพย์อันประเสริฐ สามารถจะอำนวยสุขสมบัติอิทธผลผลไปในสามปารภพภายภาคหน้า แม้ ถึงในภพปัจจุบัน ก็ย่อมได้รับอานิสงส์กล่าวคือความปิติปราโมทย์และแรงบันดาลใจ อันเกิดจากผลแห่งกฐินทานนี้ สมดังพุทธ ประพานสุภาษิตว่า อิทะ นันติเปจา นันติกตะปุญโญอุปยตะนันติปุญญังเบกตันติพินโยสุขติงคโตติ ความว่า บุคคล ผู้มีบุญอันได้กระทำเอาไว้แล้ว ย่อมร่าเริงบันเทิงใจ ในโลกทั้งสอง คือในโลกนี้ และในโลกเบื้องหน้า ในโลกนี้ ย่อมบันเทิงร่าเริงใจว่า บุญกุศล เราได้กระทำเอาไว้แล้ว ในโลกเบื้องหน้าก็ย่อมบันเทิงร่าเริง นวิบากสมบัติของบุญ ที่ได้กระทำไว้แล้วนั้นยิ่งไปฝ่าโลกนี้ ตัสมากหิราธะทีโรปุญญานิ เพราะเหตุนั้น บัณฑิตชน ผู้ประกอบด้วยปัญญาปิชาญาณ พึงเฉลี่ยส่วนโภคทรัพย์ของตน ที่แสวงหามาได้โดยอุบายอันชอบธรรมแล้ว ย่อมบริจาคทานแก่สมณะ และพราหมณ์ทั้งหลาย และเก็บไว้ใช้สอยบริโภคแต่พอสมควร อย่าใช้ให้สุรุ่ยสุร่าย เกิดวิปฏิสารเดือดร้อน ขึ้นในภายหลัง แล้วพึงทำเถิดซึ่งบุญก่อกุศล เครื่องชำระสันดาน ให้บริสุทธิ์ผ่องใสจะเป็นปัจจัยไปในสามปรภพไปภาคหน้า ดังสุภาษิตว่าภิกขเวปุญญังพายิทะ ดูก่อนพระภิกษุทั้งหลาย ท่านอย่าได้โกรธต่อบุญเลย คำที่ได้นามว่าบุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุขสำราญเกิดขึ้นในกาลจิต ขึ้นชื่อว่าความสุขแล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลายย่อมปรารถนายิ่งนัก ไม่เลือก สัตว์จำพวกใด ล้วนแสวงหาความสุขได้กันทั้งสิ้น อันหนึ่ง เมื่อพุทธมามกะบริษัททั้งหลาย มาทราบชัดว่าบุญกุศล ทำให้เกิดมีผลก็คือความสุขกายสบายใจ เหมือนดังบุคคลผู้หว่านข้าวกล้า ลงในเนื้อนาอันดีย่อมจะรับผลงอกงามโดยเช่นนั้น วันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มา ทอดกฐินที่วัดป่าฐานสโมนี้ ก็อย่าอย่าได้มีความประมาท มันทำบุญกุศลไว้ให้มากเป็นนิรันดร อย่าได้หมิ่นว่าบุญเล็กน้อยเมื่อไหร่จะให้ผล เมื่อท่านทั้งหลายสะสมบุญกุศลไว้ทีเล็กน้อยก็จะเต็มมากขึ้นตามลำดับ อุปมาดังภาชนะ ที่บุคคลเปิดฝาตั้งไว้กลางแจ้ง ย่อมเต็มมากขึ้นด้วยน้ำค้างและน้ำฝน ที่หยดลงไปทีละหยดหยดนั้นชั้นใด บัณฑิตชนผู้ประกอบไปด้วยปีชาญาณรู้เหตุและผลมีกระมวลจิตปราศจากมัธยตานีแล้ว ย่อมสะสมบุญกุศลไว้ทีละเล็กน้อยก็จะเต็มมากขึ้นด้วยบุญฉะนั้น อันหนึ่งบรรดาศาสนิกชน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ได้ชักชวนกันมา ถวายผ้ากฐินที่วัดป่าฐานสโมนี้ ก็นับก็นับว่าท่านทั้งหลายเป็นบัณฑิตผู้ไม่ประมาท และอีกอย่างหนึ่ง ท่านทั้งหลายได้มาบำ บำเพ็ญบารมีอย่างหนึ่งซึ่งนับเข้าในทานบารมีที่พุทธาธิบดีทั้งหลายได้บำเพ็ญสืบกันมา อีกอย่างหนึ่งกฐินทานนี้ ถ้าผู้ใด ได้ถวาย ผู้นั้นก็จะได้ชื่อว่า เป็นผู้ให้ซึ่งวนะอย่างหนึ่ง ดังมีอาคสถาน สาธกในเทวตาสังยุตว่า เทพธิดาองค์หนึ่งเข้าไปเฝ้า กราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า กิงดโดโหติวันนโดบุคคล ให้ทานอะไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้ ซึ่งวรรณะดังนี้ พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่าวัฏโดโหติวันนโดบุคคลให้ผ้านุ่งผ้าห่มเป็นทานนั่นแหละ ชื่อว่าเป็นผู้ให้ซึ่งวรรณะดังนี้ แล้วอีกประการหนึ่ง กฐินทานนี้ ถ้าจะนับเข้าในทานทางพระวินัยของพระ ก็นับเข้าในข้อที่ว่า ได้ถวายไตรจีวร อันเป็นสมณะบริขารอย่างหนึ่ง และถ้าจะกล่าวตามการทานเหล้า ก็ชื่อว่า เป็นผู้บำเพ็ญทานถูกต้อง ตามการตามสมัยเช่นในวันนี้ ย่อมมีอานิสงส์ผลมากทั้งบุคคลผู้เป็นประธานกฐินและผู้ร่วมบริจาคกฐิน สมดังนิพนธกถาที่ยกขึ้นเป็นในเขประบทเบื้องต้นว่า กาเรดะดานติสปัญญาวะดันโยวีจมัจรา ธีรชนทั้งหลายผู้ประกอบด้วยปัญญาปีชาญาณ รู้เหตุและผลมีกระมวลจิตปราศจากมัธยตนีแล้ว ย่อมบริจาคทาน เมื่อปฏิหักขหกขสนข้นแค้นและมีความต้องการ กาเลนะดินนังอริยตุอุชุภูเตหุตาเดตุทานนั้น ผู้บริจาคได้ให้แล้วตามกาลในพระเจ้าทั้งหลาย ผู้ซื่อตรงอยู่เสมอเช่นนั้นไม่ให้เสื่อมจากคุณที่มีแล้วในท่านดาม วิปปัสสนมนาทัสสะวิปนาโหนติทักขินา ทานเครื่องเจริญสุขสมบัติของบัณฑิตชนผู้มีกระมวลจิตเลื่อมใสแล้วนั้น ย่อมเป็นทักขิณาทานไพบูลย์เต็มเปี่ยมด้วยบากสมบัติ เยตัถะนโมดันติวิยาวัจจังกโรนเทวา ชนทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของกฐินเป็นได้ได้ชักชวนกันมาอนุโมทนายินดีในทานนั้นก็ดีณเตนะนักขินาโอนาเตปิปุญญสภาเคโน ทานกฐินนั้นไม่ได้ บกพร่องยุบยบยุบย่อไปเลยเพราะเหตุนั้นแม้ชนทั้งหลายผู้มีจิตยินดีตามก็เป็นผู้มีส่วนที่จะได้ถวายผลบุญที่เป็นอนุโมทนามัยระเวมาทั้งสองประการจัชมาดาริอปริยนะจิโตยศไทยนังพรัง เพราะเหตุนั้นบัณฑิตชน ผู้มีกมลจิตไม่ท้อถอยด้วยอำนาจกิเลสเป็นเครื่องสมอง ควรให้และควรบริจาคในปฏิกหกซึ่งจะชักจูงให้ทานที่บริจาคมีผลอย่างนั้นเถิด ปุญญานิปโรกชมิงปฏิท่าหนปนิงเพราะเหตุบุญกุศลที่ได้อบรมสั่งสมไว้ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ในปรโลกเบื้องหน้าดังนี้ ลำดับตอนนี้ไป อาตมาภาพได้รับประทานวิสัชนา ในปฐมเหตุเกิดของกฐินเป็นลำดับไป ก็แลเดิมที่จะมีผ้ากฐินเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาการนี้ มีอคสถานที่มาพิจารณา ในกฐินขันธกมหาวรรค แต่ในที่นี้อาตมาภาพ ได้รับประทานพอเป็นสังเขปคาถาเท่านั้น ดำเนินตามความพระพระบาลี ที่พระธรรมสหกาจารย์รัตนาไว้เป็นใจความว่า เตนะสมเยนะพุทโธภควานานี้เป็นต้น ความว่า สมัยนั้น สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับสำราญพระเรียบทอยู่ในพระเชตวัน อันเป็นอารามของอนาถปิณฑิกเศรษฐีกมดีณเมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นที่เที่ยวโคจรวิขาจารย์ณการครั้งนั้น พระภิกษุชาวเมืองปาฐาทั้งหลายสามสิบรูปล้วนเป็นผู้ทรงทรงคุณ คืออารัญญิกอยู่ตามป่า ตามเขาในถ้ำ บ้านล้างเรือนโล้นเรือนแถบเดียว ป่าช้า กลางแจ้งลมฟางเป็นต้น ปิณฑบาตถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด ปังสุกุลถือนุ่งห่มผ้าปนกุลเป็นวัด เตจริกถือจีวรสามผืนเป็นวัดเข่งครัดมัธยัสถ์เป็นอย่างดี มีความปรารถนาจะมายังพระนครสาวัตถี เพื่อเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระเจ้า ครั้นดิถีจำพรรษากระชั้นเข้ามา จะมาจำพรรษาในพระขันสีก็ไม่ทันจึงต้องพักจำพรรษาที่พระกรสเกต ระหว่างมัคคาหกโยชน์หรือเก้าสิบหกกิโลเมตร หรือ สองพันสี่ร้อย เส้น ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นมีความประสงค์จะเข้าเฝ้า สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าอย่างแรงกล้า ครั้นออกพรรษาแล้วก็กำลังฝนยังตกชุกนัก น้ำท่วม ภูมิภาคปฐพี แผ่นดินเปียกเป็นโคลนตม ในสมัย ที่จะเที่ยวจาริก เธอทั้งหลายก็รีบร้อนสัญจรมามิได้รอลัง ออกเดินทางจากพระนครสาเกตมายังเมืองสาวัตถี จนบรรลุถึงพระเชตวันมหาวิหาร แล้วเข้าเฝ้า สมเด็จพระผู้มีพระเจ้า ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรทนข้างหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสถามความเป็นอยู่สุขสบาย พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลบรรยายถึงเหตุเบื้องต้น ตั้งแต่มาไม่ทัน จึงต้องพักจำพรรษาที่พระนครสาเกต และบรรยายถึงความลำบากในมัคคาเป็นที่สุดให้ทรงทราบทุกประการ สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยเหตุนั้นเป็นเดิมแล้ว ก็จึงได้เพิ่มอนุบัญญัตินาจริสิกขาบทและคณะโภชนะปรามพระโภนะทั้งสองขาบท ให้ประกอบด้วยจีวรทานสมัยคือเดือนท้ายที่สุดแห่งฤดูฝน ทรงอนุญาตให้ภิกษุไข้ ไม่อาจนำไตรจีวรไปได้ให้ขอวิปวาสสมมติในสงฆ์ และให้อยู่ปาตตังไตรจีวรได้ และทรงอนุญาต ให้พระภิกษุ ที่อยู่จำพรรษาในเสนาสนะป่าซึ่งเป็นที่รังเกียจมีภัยเมื่อเหตุ ที่จะอยู่ปราตตังไตรจีวรมีก็ให้อยู่ปราตตังจจีวรได้เพียงหกราตรีเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเดือนท้ายที่สุดแห่งฤดูฝนเดือนเดียวเก็บอติเรกจีวรไว้เกินสิบวันได้ จีวรที่เกิดขึ้นในอาวาสนั้นก็ทรงอนุญาตแก่ภิกษุที่อยู่จำพรรษา เฉพาะในเดือนท้ายที่สุดแห่งฤดูฝนเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็สมควรที่พระพุทธองค์จะทรงญาตจีวรธรรมัยให้เจริญฝ่ากำหนดนั้น แต่เพราะเหตุสมควรยังไม่เกิดขึ้นพระพุทธองค์ก็ยังไม่ได้อนุญาตจีวรธรรมัยเป็นต้นให้ให้เจริญขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุสมควรเกิดขึ้นแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตจีวรกฐินในกิจวินัยกรรมเป็นธรรมวิกบาย ให้จีวรธรรมัยเจริญทรงแสดงธรรมมีคาถา แล้วตัดเรียกภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นมาประชุมอนุญาตกฐินกิจ แก่ภิกษุทั้งหลายตามพระบาลีว่าอนุชานามิภิเกวัตตั้งบุตธานางภิกขุนังกฐินังทะริตุง ความว่าดูก่อนพระภิกษุทั้งหลายเราตถาคต อนุญาตเพื่อจากการกฐินแก่ภิกษุที่ได้อยู่จำพรรษาแล้วนั้นคือ อันทะกฐินังโวภิกเวปัญจกปิทันติอานิสงส์ห้าประการ จะสำเร็จแก่ภิกษุทั้งหลายที่ได้อยู่จำพรรษานั้นคืออนามันตะจาโรเธอทั้งหลาย เที่ยวไปในละแวกบ้าน โดยไม่ต้องบอกอำลาพระภิกษุในวัดนั้นก็ไม่ได้ต้องถึงอาบัติ ด้วยจารีติขาบทประการหนึ่งสองอาสมานะจาโร เธอทั้งหลายเที่ยวไปในละแวกบ้าน โดยไม่ถือเอาไตรเตรียมครบทำรับก็ไม่ได้ต้องถึงอาบัติด้วยดุติยกฐินสิกขาบทประการหนึ่ง สามคณะโภชนัง เธอทั้งหลายฉันคณะโพธได้ไม่ต้องอาบัติด้วยคณะโภชนะและปรามประโภนะทั้งสองสิกขาบทประการหนึ่ง สี่ยาวะดาจาชิรังเธอทั้งหลายเก็บอติเรกจีวรไว้ไม่ต้องวิกับอธิษฐานใช้ก็ได้ไม่ต้องอาบัติด้วยปฐนสิกขาบทประการหนึ่งห้าโยจัตถาชิรุปปานโดโซเนสาพิรุติ จีวรลาภที่เกิดขึ้นในพระนั้นเล่าจีวรลาภนั้นจะเป็นของทั้งหลายที่ได้การเห็นและประการหนึ่ง รวมอานิสงส์ห้าประการย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ทั้งหลาย ที่ได้กฐินถูกต้องตามพระพุทธานุญาตไม่ใช่วิปริตผิดวินัยนิยม จึงจะได้อานิสงส์คุ้มครองอาบัติได้ในสิกขาบทปาฐาน และทำจีวรการให้เจริญฝ่าปกติตลอดเหมันตโรสี่เดือน ข้างจีวรธรรมะอยู่ท้ายและดูนี้หนึ่งเดือนรวมเป็นห้าเดือนในการนี้ ทั้งนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์กับภิกษุ ที่กรฐิน ถูกต้องทำพุทธญาต รวมเป็น ห้าประการย่อมสำเร็จแก่ภิกษุ ถ้าไม่มีผ้ากฐินทานแล้วจะได้สำเร็จประโยชน์อย่างนี้ก็หาไม่ได้อันหนึ่ง ภิกษุจะได้ทำกฐินกันนี้ก็ต้องอาศัยจีวรล่ามที่ทายกทายิกาถวายตามเขตจีวรทาธรรมจึงทำได้ท่านนั้นไส้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ถวายผ้ากฐินถูกต้องในกฐินนี้ นับมาเป็นผู้อนุเคราะห์ ค้ำจุนศาสนธรรมไว้ไม่ให้เป็นรายเสื่อมสูญย่อมเป็นกุศลใหญ่หลวงมีผลมากถ้าท่านหลายไปสู่โลกแล้วย่อมถึงซึ่งความสำราญในหมู่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย และจะไม่ไปสู่อบายภูมิมีนรกเป็นต้นอันนี้แหละก็เป็นอานิสงส์กฐินทาน สมดังพุทธ สุภาพภาษิตว่า เยชนาทุกะมิชันตารัตบคณะจีรังเตปิดุขาปมัตตเลเดวนุสิปัตตวานะดากาตินาชาญกาทีนาทิสัตปรัง ความว่าบุคคลทั้งหลายเหล่าใดปรารถนาความถูกทำลาน ได้ถวายผ้ากฐินจีวรไว้บุคคลเหล่านั้นจะพ้นจากความทุกข์เมื่อไปสู่โลกแล้ว ย่อมเสวย ย่อมเสวยสุขสมบัติในหมู่เทพและดาวทั้งหลายและจะไม่ไปบังเกิดในอบายภูมิก็เป็นในสงฆ์กฐินทานนี้และอีกประการหนึ่งด้วยอำนาจอานิสงส์กฐินทานนี้ ถ้าท่านทั้งหลายมีความประสงค์ปรารถนาซึ่งอิทธผลมนุษย์สิ่งใดในสามปรภพก็จะได้สำเร็จสมความปรารถนาหรือว่าท่านจะปรารถนาเป็นพุทธภูมิดี เป็นปัจเจกโพธิภูมิดีเป็นสาวกภูมิดีเป็นสาวิกาภูมิดี เมื่อวาสนาบารมีแก่กล้าแล้วก็จะได้สำเร็จสมความปรารถนา ดุจพระเจ้าจิตรราชบรมโพธิสัตติเจ้าสัตว์เจ้าของเราทั้งหลาย ได้ถวายผ้ากฐินทานแก่พระโกฏยะสมณเจ้าแล้วทรงตั้งปรารถนาเป็นพุทธภูมิก็ได้สำเร็จสมประสงค์ คือได้เป็นองค์อรหันตธรรมเจ้าของเราทั้งหลายดังมีอคสถานที่มาในอังติเลวชาดกว่า สมเด็จพระทรงประรบปุปกาขององค์ให้เป็นเหตุแล้วนำมาตัดเทศนาแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้ประชุมสนทนากันด้วยเรื่องพระนารถเถระเจ้า ผู้มีอัธยาศัยยินดีในการบริจาคทานเมื่อทราบข่าวว่ากฐินทานมีอานิสงส์มากนี้แล้ว ก็จึงได้ไปชักชวนหมู่ญาติทั้งหลายให้หาผ้ามาทำเป็นองค์กฐิน แล้วน้อมนำมาถวายพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งมีพระองค์เป็นประธานพระพุทธองค์ก็ทรงกระทำกฐินมีการเย็บย้อมกลานและอนุโมทนาเป็นต้น อันนี้เป็นเหตุน่าอัศจรรย์ดังนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสธรรมเทศนาจึงได้ตรัสเป็นพุทธคาถาทั้งหลายว่า โยโซวิเนยะวิปัสนาเจสาสัพเบสวาปริญญาจานิพบายิทันติอนาถเว ว่ามากคนทั้งหลายเหล่าใดปราศจากมัจฉนตนีมีใจเลื่อมใสถวายในทักขิไณยบุคคลเหล่านั้น เป็นทานมีถงอันยิ่งใหญ่ ส่วน ผู้เป็นประธานผู้ส่วนผู้เป็นประธานกฐินในครั้งนี้ขั้นจุติจากชาติเป็นมนุษย์แล้วจะขึ้นไปเกิดในโลกสวรรค์ และเมื่อยังท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏก็จะได้เสวยสมุขสิ้นกันนานส่วนผู้ร่วมในกฐินทานนี้จะไปเกิดใน จะไปเกิดในสุคติสิ้นแสนกับ คือจะไปบังเกิดในตระกูลทั้งสองคือในตระกูลขัตติยมหาศาลและตระกูลพราหมณ์มหาศาล ทั้งเป็นผู้มีบุญญาธิการยิ่งใหญ่และมีเดชเดชานุภาพแกล้วกล้า อุปมาดังพระอาทิตย์ในอากาศฉะนั้นเมื่อถึงที่สุดแห่งภพชาติก็จะกันรู้อาสวะกิเลสสิ้นอาสวะกิเลสล่วงเข้าสู่อมตะนิพพาน สมเด็จพระบรมราชทรงประกาศบุพจาขององค์ด้วยประการดังแล้ว จึงตรัสว่าดูก่อนพระภิกษุทั้งหลาย อันว่ากฐินทานนี้เนื่องมาแต่วงของพุทธธรรมัญญู และเป็นจริตประเพณีของโบราณไทยหลันเป็นธรรมสงฆ์ยิ่งใหญ่ดังตถาคตพระนาปนี้ สัทธาอิมังธรรมเดชรังหริตวาสมเด็จพระบรมศาสดาทรงนำวัตถุนิทานมาตัดเทศนาดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงทรงจำซึ่งชาดก ดังตถาคตชี้แจงแสดงว่านี้ ซาทาโวดูก่อนสาธุสัพทั้งหลายผู้ประกอบด้วยปัญญาเบชายาน จงมนสิการพระสัทธรรมเทศนานี้ไว้ในใจดูอุบายแยกภายชอบ แล้วมันประกอบเครื่องจิตอันเป็นเป็นอารมณ์ที่คุณระลึกคือจาคานติ ระลึกถึงระลึกถึงกฐินทานที่ท่านทั้งหลายได้มาทอดที่วัดป่าถาสมุสมิตเนืองเถิดแต่นั้น ปิติและจะปาโมจะบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายไม่ใช่น้อย รัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอำนาจพระรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านมาทอดกฐินในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นวระปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวนะทุกขะภระถ้าท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบไปธรรม ขอ จตุพรที่ประการนี้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรทรงสรรเสริญนี้ ขอจงมาสถิตถาพรมั่นคงดำรงในครอบครัวของท่าน เทศนาประโยชน์เนในอวสานเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอสมุติยุติลงคงไว้ที่พระนี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้